อ้าว คืนนี้มองหน้าไม่ชัดคิดว่าเอาใครเป็นโสดช่วยร้องเพลงนี้นะครับ ใครร้องเพลงนี้ดังขอให้ความรักของท่านสมหวังตลอดไป เพราะตัวฉันเอง ไม่อาจทำตามใจเธอทุกอย่าง เหมือนคมมีดกรีดกลาง ใจเป็นรอยแผล ให้เราเจ็บช้ำ เพราะตัวฉันเอง ให้เหตุการณ์เลวร้ายลงทุกที ฉันทำได้เท่านี้ แต่ไม่ดีพอที่เธอต้องการ ไม่อยาก ไม่อยากให้เธอเจ็บ ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้ ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า ช้าหรือเร็วก็ปวดร้าว ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า เจ็บเพียงครั้งเดียว ทิ้งฉันไปดีกว่า ส่วนตัวฉันยอมทรมาน เพราะตัว ฉันเอง ไม่อาจเป็น เรื่องใจเธอต้องการ ชั่วและดีประสาน นานจนเป็นฉันเกินจะเปลี่ยนแปลงขอบคุณครับ ไม่อยาก ไม่อยากให้เธอเจ็บ ไม่อยากให้เธอทุกข์ใจมากไปกว่านี้ ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า ช้าหรือเร็วก็ปวดร้าว ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า เจ็บเพียงครั้งเดียว ทิ้งฉันไปดีกว่า ตัวฉันยอมทรมาน ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า ช้า หรือเร็วก็ปวดร้าว ฝืนทนไปเสียเวลาเปล่า เจ็บเพียงครั้งเดียว ทิ้งฉันไปดีกว่า ตัวฉันยอมทรมาน ส่วนตัวฉันยอมทรมาน ส่วนตัว มาทุกครั้งถามทุกครั้งอ้าวตะกี้ใครบอกว่าเป็นโสดยกมือขึ้นอีกครั้งครับพวกเราครับใครเป็นโสดนะอ้าวโอเค สวัสดีครับ สำหรับคนเป็นโสดมีคนเขาฝากถามมาอันนี้ไม่ได้ถามเองนะ มีคนเขาฝากถามมาว่าสำหรับคนเป็นโสดคืนนี้ ยอมไหม อ้าว ตอบให้ชื่นใจหน่อยนะยอมหรือไม่ยอม ยอมหรือไม่ยอม เราผู้ชายไม่ต้องตอบก็ได้ส่วนใหญ่พวกเราจะยอมอยู่แล้วถูกไหม ขอเสียงสุภาพสตรีดังๆหน่อยยอมหรือไม่ยอม ใครที่ยอมขอให้มีความสุขตลอดไปครับเออ อาจจะมีบ้างคนนี้บางคนอาจจะไม่เห็นด้วยนะบางคนก็อาจจะเออไม่ยอมไม่เป็นไรใครไม่ยอมคืนนี้ก็นอนคนเดียวต่อไปก่อนแล้วกันนะ เพื่อให้เพลงนี้จบโดยสมบูรณ์แบบนะครับทุกครั้งนะฮะพวกเราช่วยกันร้องนะส่งท้ายเพลงนี้จบเพลงนี้ดนตรีรับปึ๊บเลยทุกคนช่วยกันร้องยอมทรมานนะ ยอมทรมานใครช่วยผมร้องว่ายอมทรมานต่อไปนี้ชีวิตพวกเราจะไม่ทรมานอีกต่อไป อาจารย์ให้วิชามาอ่านะยอมทรมานเตรียมพร้อมดังๆนะพร้อมไหมครับ พร้อมไหม ยอมทรมานหนึ่งสองสามเอ้า สาธุ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น